สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ที่น่ารักมากๆทุกคนน่ารักแล้วก็ ดีใจมากๆเลยค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ support พลังงานแล้วก็ energy ให้กับคุณนะคะ มาเป็นในส่วนหนึ่งของการนะคะ อ่านไพ่แล้วก็ดูว่าเป็น guideline เรื่องราว story ของคุณว่ามันใช่ไหมนะคะ มันเป็นคำตอบในภายในใจของคุณได้หรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ช่วงนี้ถ้าเห็นคลิปวิดีโอออก2คลิป ก็แสดงว่ายุ่งมากนะทุกคน แต่พยายามจะแบบลงให้ได้วันละ2หรือ3นะคะ ประมาณนี้นะ topic นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาอึดอัดไหมเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณนะ เขาอึดอัดไหมเวลาที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ 3กองนะคะ กองที่1ค่ะ กองที่2นะคะ กองที่3นะคะ ทำสมาธิให้สงบนะคะ ความรู้สึกดึงดูดที่กองใดเลือกกองนั้นได้เลย ใครเลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อนนะ ถ้าใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ กับ topic นะคะ เขาอึดอัดไหม ที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ เรามาดูกัน เขาอึดอัดไหมที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ ขอไพ่กองที่ไม่ใช่ <laughs> ขอไพ่ทารอตนะคะ จงสื่อถึง คนกองที่1เลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะที่อยู่ภายในใจนะคะ ของคนกองที่1อึดอัดไหมคะ เวลาที่ไม่ได้คุยกับคนกองที่1คะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุย ธาตุลมธาตุน้ำนะคะ ผู้ที่มีเสน่ห์ friendly นะคะ แน่นอนค่ะเขารู้สึกว่า พอไม่ได้คุยกับคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขายังคงมั่นใจ คือเหมือนกับมี passion ของการเริ่มต้นติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะอยากเปลี่ยนแปลงอยากเริ่มต้นพูดคุยกับคุณอยากเคลียร์ปัญหาต่างๆและเขาก็ยังคงรักษาความรู้สึกความสัมพันธ์ นี้อยู่ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจ The Empress เอ้ยไม่ใช่ Strength นะคะ โห เขาอยากเจอคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ อยากมีช่วงเวลา moment ที่ดีกับคุณ เขาชอบคุณมากๆเลยทีเดียว หัวใจเขายอมคุณนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์ปัญหากับคุณมากเลยนะคะ มากๆเลยทีเดียวอะค่ะ เขาอึดอัดมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเวลาที่เขาคิดถึงคุณ แล้วก็เวลาที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขามี passion ของการที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยอยากเคลียร์นะคะ เรื่องราวแล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าห่างกันไปแล้วทีเดียว เพราะฉะนั้นเขารอคอยการเปลี่ยนแปลงอยู่ ไม่ว่าวันเวลานั้นมันจะ มีการทิ้งระยะห่างมาสักพักหนึ่งแล้วก็ตามนะคะ แต่เขายังรอคอยแล้วก็การเปลี่ยนแปลงการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณอยู่ตรงนี้นะคะ คนที่เป็นธาตุลมธาตุน้ำนะคะ คนที่มีความ friendly มีความดูมีเสน่ห์นะคะ บุคคลรอบข้างมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ คุณก็เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะลมจากกับหรือน้ำก็ได้ คุณก็มีความเป็นผู้นำและเป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณนะไม่ชัดเจน ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ เขาก็จะตัดคุณ คุณก็จะตัดเขาไปอย่าง ง่ายดาย ถึงแม้คุณจะ รู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึกเจ็บยังไงคุณก็จะตัดได้นะคะ เพราะว่าคุณก็ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความสุขแล้วก็มีความสวย แล้วมีความมีเสน่ห์เป็นของตัวเองขนาดนี้ ทำไมเราจะต้องง้อเขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ อึดอัดไหม เขาก็อึดอัดแน่นอน เพราะว่าเขายังไม่ได้บอกอะไรคุณเลยนะคะ เขายังไม่ได้เคลียร์ปัญหากับคุณเลย แล้วเขาก็มีความรู้สึกเต็มหัวใจ ว่าเขานะคะจะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็ถ้าคุณนะคะได้ เคลียร์ปัญหาแล้วก็พูดคุยติดต่อสื่อสารกับเขานะคะ ได้เจรจากับเขาได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เขาเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้นะคะ ความพัฒนาความสัมพันธ์มันจะไปอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันตั้งตัว หรือว่าคุณอาจจะได้รับ message จากเขานะคะ ทักมาโดยที่คุณเอะใจว่า มันเป็นไปได้หรอ มันจะใช่หรอ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ทัก ส่งข้อความมาหาคุณนะคะ ทั้งที่ในใจคุณอาจจะคิดอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องส่งมาแหละนะ แต่ว่าพอวันนั้นวันที่คุณรู้สึกว่า ยุ่งนะคะ ต้องทำนู่นทำนี่แต่ก็มีข้อความนะคะ ที่เขาส่งมาหา อะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้น เขามีความรู้สึกรอการเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้ รอการติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์ปัญหาต่างๆกับคุณนะคะ แล้วก็หัวใจเขาอะค่ะยังมีคุณมากๆอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ ยังคง มีคุณเป็นคนที่อยู่ในหัวใจนะคะ เขารู้สึกว่าเขายอมให้คุณคนเดียวนะ เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวมากๆ มีเสน่ห์แล้วก็มีความสวยเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาอยากจะเจอกับคุณนะคะ เขาอยากมีช่วงเวลาแล้วก็โมเมนต์ที่ดีๆกับคุณนะคะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยความสัมพันธ์ แล้วก็มีการเคลียร์ปัญหาได้เปิดเผยเรื่องราวต่างๆนะคะ ทั้งสองฝ่ายให้กันได้รู้นะคะ เหมือนกับมันเป็นไพ่ที่สวยงามมากๆ ถ้าคุณมี story ไปต่อกับเขาได้นะคะ มันจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว แต่ถ้า story จบไปแล้ว แล้วคุณไม่มีใครรอนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อหรือว่าทักแชทข้อความจากใครบางคนที่ชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะ อยู่ไกลๆนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของความรู้สึกจริงจัง เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะ ทำอะไรจริงจัง แต่ว่าอาจจะเป็นเขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนดูดีมีเสน่ห์ คุณก็ดูดีมีเสน่ห์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดว่าคุณก็มี ชายหนุ่มหรือว่าคนอื่นๆมาชอบคุณเยอะนะคะ มาต้องชอบคุณเยอะมากแน่ๆเลยประมาณนี้นะคะ และ มันเป็นความรู้สึกของความแบบ อยากเจอมากๆอยู่ตรงนี้ มันเป็นความรู้สึกความสุขอยู่ตรงนี้ อยากเจออยากที่จะ คุยกับคุณนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้คุยกับคุณ รอคอยการได้คุยกับคุณ มันมีความรู้สึกการ ชัดเจนคิดถึง มันมีความรู้สึก มันก็จะไม่ได้อึดอัดมากขนาดนั้น แต่เขามีความรู้สึกว่าเป็นการรอคอยที่มันมีคุณค่า ซึ่งถ้าเขาได้เจอคุณแล้วก็ได้คุยกับคุณ เขารอคอยวันที่มีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณนั่นเองนะคะ ในอนาคต และก็รอคอยที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าเขายังมั่นคงกับคุณอยู่ตรงนี้ มั่นคงในความรู้สึกหัวใจของเขายังมั่นคงกับคุณ เพราะว่าเขายอมคุณคนเดียวนะคะ หัวใจของเขารู้สึกว่าจะอ่อนโยนให้คุณนะ อ่อนโยนให้คุณ คนเดียวนะคะ ไพ่สวยอะค่ะ อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆ ช่วงเวลาที่ ได้อยู่ใกล้ๆ ใกล้ชิดกันนะคะ แค่ใกล้ชิดกันได้คุยกันมันก็มีความสุขละ ยิ่งถ้าคุณคุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าการคุยกันแล้วมันไม่ได้เห็นไม่ได้เจอกัน มันจะไม่ได้รู้สึกว่าหายคิดถึงหรือว่าอะไรเลยอะค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสองคนมาเจอกันอะมันจะรู้สึกมีความสุขมากๆแล้วมันจะหายคิดถึงถูกไหม มันจะรู้สึกอยากอยู่ใกล้กันตลอดเวลาคนที่ชอบกันแล้วคนที่แบบอยากสานความสัมพันธ์กันนะคะ แต่ถ้าเราชอบกันแล้วแล้วเรารู้สึกโดนแยกจากกันหรือว่าไม่ได้คุยกันไม่ติดต่อ การที่คุยกันผ่านคอผ่านโทรศัพท์มันไม่ได้ทำให้หายคิดถึงเลย โอเคมัน ก็ดีในจังหวะหนึ่งแต่ว่ามันก็รู้สึกแบบ มันก็คงยังต้องการที่จะอยู่ด้วยกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขามันเหมือนกับความรู้สึกที่ว่า ต้องการพูดคุยแล้วก็เจอคุณมากกว่าอย่างตัวจริงมากกว่านะคะ ต้องการพูดคุยกับคุณเจอคุณเป็นๆตัวเป็นๆจริงๆ แล้วก็ได้ใช้เวลามีความสุขได้ดินเนอร์ได้ไปนู่นไปนี่ด้วยกันเงี้ยค่ะ มันมีความสุขมากกว่า เขามองความรู้สึกไปแบบนี้นะคะ ก็เลยรอที่จะมีการเปลี่ยนแปลงติดต่อสื่อสารพูดคุยอยู่ตรงนี้ แล้วก็เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างพูดคุยกับคุณให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากรู้หรือว่าคุณยังไม่รู้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณไม่ได้รอใครนะคะ อาจจะได้ติดต่อกับคนคนนี้ทางออนไลน์แล้วก็มาเจอกันก่อน แล้วก็ได้มีความรู้สึกปลื้มนะคะ ปลื้มกันแล้วก็ชื่นชอบ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ มีโมเมนต์ที่ เปิดเผยซึ่งกันและกันอย่างน้อยนะคะ ถ้าเขาเข้ามานะ และเขาชัดเจนและจริงจังกับเรา เขาจะต้องเปิดเผยตัวตนเขาออกหมดทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคำว่าความลับนะคะ ไม่มีคำว่าหวาดระแวงหรือว่าคำที่แบบว่าไม่ซื่อสัตย์หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างสัญญาณที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า สงสัยในตัวเขา แล้วก็มีคำถามมากมายอยู่ในตัวเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จริงๆจริงจังกับเราไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายนะคะ จะต้องแสดงตัวตนแล้วก็ชัดเจนกับเรา มากๆเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะไปถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนได้ในอนาคตนะคะ แต่ตรงนี้ เขาอึดอัดไหมที่ไม่ได้คุยกับคุณ แน่นอนค่ะ เขารู้สึก มี passion การรอคอยการเปลี่ยนแปลงการอยากเจอคุณมันมีความสุข มันมีความรู้สึกว่ามีความสุขอยู่ตรงนี้ เวลาที่คิดถึง ช่วงเวลาที่ได้เจอกับคุณนะคะ ได้เจอกับคุณ แล้วก็ได้มีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณ เขารู้สึกว่ามีความสุขนะคะ อยากที่เจอ อยากที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุย อย่างมั่นคงอยู่ตรงนี้ ยังไงเขาก็รู้สึกว่าคุณยังอยู่ภายในใจของเขานะคะ เสมอเลยตลอดเลยนะคะ โอเค ก็ยังไงฟังไว้นะคะ เป็น guideline แล้วก็พลังงานที่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจ support ให้คุณเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic นะคะ เขาอึดอัดไหมที่ไม่ได้คุยกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาอึดอัดไหมที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ เขาอึดอัดไหมที่ไม่ได้คุยกับคุณกองที่2ขอไพ่ทารอตจงสื่อให้ทราบด้วยนะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบนะคะ ไพ่สวยมากเลย เขารู้สึกว่าอยากที่จะได้รับชัยชนะค่ะ อยากที่จะได้รับชัยชนะ โอ้ อยากที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครองด้วยแหละ อยากที่จะติดต่อความสัมพันธ์ พูดคุยกับคุณ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ การพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาไม่ได้อึดอัดอะไรแบบที่ทุกข์ใจอะไรเลย เขารู้สึกว่าเขายังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขารู้สึกสู้นะคะ เขาคิดถึงวันวานวันและก็เวลาเก่าๆของคุณเสมอ คุณกับเขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นคน ที่เคยเจอกันมาแล้ว หรือว่าเป็นคนที่แบบเหมือนเป็น คนที่ใช่ซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ คือมีความรู้สึกว่า เขามีความมุ่งหวังอะค่ะ มุ่งมั่นมากๆ มีความหวัง มีจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่มากๆ ยังไงเขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่ตรงนี้ มันมีความชัดเจน มีความมั่นคงอยู่ตรงนี้ มีความรู้สึกว่าอยากเจอกับคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเคลียร์ปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะทำยังไงก็แล้วแต่เขาจะติดต่อสื่อสารนะคะ เหมือนกับรอคอยการติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แล้วก็พูดคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณเป็นหญิงสาวที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีพร้อมทุกอย่าง มีเสน่ห์ มีความมั่นคง หน้าที่การงานแล้วก็สวย แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุ้นเคย แล้วก็เป็นคนที่ใช่มากๆเลยทีเดียว เขาก็รู้สึกแบบนั้น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าถ้าคุณยังไม่เคยเจอเขา คุณกับเขาอาจจะรู้สึกว่า ชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเหมือนกับเป็นคนในอดีตชาติที่กลับมาเจอกันนะคะ เขามี passion ของการรอคอยการพัฒนาสื่อสารความสัมพันธ์ตรงนี้แบบชัดเจนมุ่งมั่นมากๆทั้ง4ไม้เท้าทั้ง10ถ้วยทั้ง1ดาบยังไงเขาก็จะทำให้ได้หัวใจของคุณมาครอบครองแน่ๆเลยค่ะนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกแบบว่า เขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยอะค่ะ เขาอยากที่จะชนะใจหัวใจของคุณ เขาอยากที่จะได้คุณมาชัดเจนในชีวิตจริงๆนะคะ เหมือนกับปัญหาอะไรที่คุณได้ถกเถียงกันนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันน่ะ ยังไงเขาเต็ม คือเขามีความหวังมากๆเลยอะค่ะทุกคนตรงนี้ว่า เขาอยากที่จะสร้างอนาคตกับคุณ อยากที่จะเจอคุณ อยากรอคอย เขารอคอยโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยู่ตรงนี้ เขามองเห็นโอกาส เห็นอนาคตกับคุณนะคะ ว่าเขาจะทำยังไง คือตอนนี้โอเค มันอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ แต่ความรู้สึกของหน้าไพ่มันบอกว่า เขาคิดไปถึงอนาคตว่าถ้าเขาได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณน่ะ ความรู้สึกตอนนี้เขาอยากจะชัดเจน และเขาอยากที่จะจริงจังกับคุณมากๆ คิดถึงคุณมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงโดยการที่ว่า คิดถึงวันเวลาแล้วก็ วันเวลาที่มีความสุขกับคุณ วันเวลาเก่าๆกับคุณ คิดถึงเรื่องราวความรู้สึกดีๆ พอได้คิดถึงอะค่ะ มันมีความสุขมากๆเลยทีเดียวนะคะ มันก็เลยยังมีความรู้สึกว่าอยากที่จะพิชิตหัวใจของคุณ อยากที่จะได้คุณมาครอบครอง อยากที่จะมั่นคงกับคุณ อยากที่จะได้เจอคุณในอนาคต อยากที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ อยากให้เรื่องราวสิ่งต่างๆนั้นที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็เสียใจให้มันจบลงไป ให้มันมีการเริ่มต้น ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตในทางที่ดีอะค่ะ เขารู้สึกแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เขารอการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยทีเดียว เขามีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความหวัง มี passion มีความหวังอยู่ตรงนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คิดถึงคุณมากๆจริงๆ มันเต็มไปด้วยของอารมณ์เก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆที่มันกลับมาที่อยากจะเติมเต็มนะคะ ในวันเวลาข้างหน้าในอนาคต คือมันมีความสุข และมันอบอวลอยู่ภายในใจอยู่ตอนนี้ เขาจะทำยังไงดี เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ มากๆ อยากเคลียร์ปัญหารอ การเปลี่ยนแปลงในอนาคต ยังไงเขาก็มองเห็นว่าคุณเป็นหญิงสาวที่ เขาชอบนะคะ ชอบแล้วก็มีความสุขมากๆเวลาที่คิดถึง เวลาที่นึกถึงนะคะ หรือถ้าคุณเป็นชายหนุ่มเขาก็อยากที่จะ เขาก็ยังคิดถึงคุณแล้วก็ชอบคุณมากๆ ชอบความเป็นตัวตนของคุณ ชอบความมั่นคงของคุณภายในจิตใจของคุณ ความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ความดูดีมีเสน่ห์ ความมั่นคงมั่นใจ ความพราว ความ เป็นตัวของตัวคุณเอง เป็นเอกลักษณ์ของคุณเองอะค่ะ มันมีความสุขอยู่ตรงนี้มากมาย เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ อบอวลอยู่ตรงนี้ ฟูฟ่องในหัวใจอยู่ตรงนี้ มันไม่มีไพ่อะไรที่จะเสียเลย เห็นไหมคะ มันเป็นไพ่ที่แบบว่า อยากได้ชัยชนะ อยากได้หัวใจคุณมาครอบครอง อยากได้วันเวลานั้นเหมือนเดิม เวลาเก่าๆนั้นเหมือนเดิม และเขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ถึงแม้ว่ามันจะ มีความหวังเพียงเล็กน้อย แต่เขาก็มีความหวังเสมอ แล้วก็มีความสุขเสมอที่ได้คิดแบบนี้ ที่มันจะต้องมีสักวันหนึ่ง เขาก็ต้องคิด เขาจะคิดว่ามันจะต้องมีสักวันหนึ่งแน่ๆ ที่เขาได้พูดคุยกับคุณ แล้วเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาก็มีความคิดของเขาว่าเขาไม่ยอมแพ้ ยังไงเขาก็จะ เจอคุณให้ได้นะคะ พูดคุยกับคุณ แล้วก็ บอกทุกสิ่งทุกอย่างเปิดเผยนะคะ เคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาที่มันเป็นเรื่องของการขัดแย้ง เรื่องของการมีปัญหาในอดีตที่ผ่านมาเกิดขึ้น เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆอยู่ตรงนี้ มันมีความรู้สึกมั่นคงที่จะ มั่นคงใน เขาคิดไปถึง ความจริงจังในเรื่องของการ มีคุณในชีวิตนะคะ มีความสุขครอบครัวกับคุณ สมมติว่าเขาเนี่ยชอบคุณมากๆแล้วใช่ไหม คิดถึงคุณมากๆ ตอนนี้เขาก็มโนจินตนาการไปถึงว่า ถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณ มีลูกกับคุณ มีครอบครัวกับคุณ มันจะเป็นยังไง มันจะมีความสุขมากแค่ไหน เขาก็ imagine ไปแบบนี้ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน เพราะว่าคุณได้รู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะ ก็ตามหน้าไพ่แล้วเขาก็รอคอย มุ่งมั่นรอคอยโอกาสนั้นอยู่ตรงนี้ทีเดียวนะคะ ไพ่มันสวยมากๆเลย เขาก็ มั่นคงอยู่ตรงนี้ ยังรู้สึกแบบว่าคิดถึงนะคะ หรือถ้าคุณแตกร้าวกันแล้ว แล้วเคยมีครอบครัวกันมาก่อน เขาก็จะคิดถึงครอบครัว คิดถึงความอบอุ่นณตรงนั้นนะคะ วันเวลาเก่าๆณตรงนั้น แต่ถ้าคุณยังไม่ได้รอใคร ยังไม่ได้เจอใครนะคะ อาจจะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว กระทันหันไม่ทันตั้งตัว แล้วก็มา เหมือนกับมาพิชิตใจ แล้วก็รู้สึกว่าใช่กันแต่ครั้งแรก รู้สึกชอบกันหลงรักกันตั้งแต่ครั้งแรก รู้สึกคุ้นเคยนะคะ วันเวลาเก่าๆแบบเหมือนคนในอดีตชาติกลับมาหากัน กลับมาเจอกันอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคย แล้วก็ใช่เลย แล้วก็มันเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่าง ต่อเนื่อง แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอนาคตร่วมกับเขา เราสามารถคิดได้ว่า เอ๊ะ เราจะมีลูกกับเขา มีครอบครัว มีงานแต่งแบบนี้ คือมันจะมีแพลนอยู่ ในจินตนาการของเราเลยค่ะ แต่บางคนถ้าเราเคยเจ็บมาเนี่ย เราจะไม่รู้สึกเลย เราจะไม่สามารถ จินตนาการหรือ plan ว่า งานวิวาห์กับคนนี้มันจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าคุณเจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่า คุณจะมีงานวิวาห์กับคนนี้ จะมีนู่นมีนี่กับคนนี้นะคะ แบบมีความสุขด้วยนะ ทุกคนแบบมีความสุขแบบ happy ด้วยนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะ ไม่ใช่ว่าเรา เพ้อเจ้อไปเอง อันนี้ไม่ใช่นะ มันก็คนละอย่างกันนะคะ คนสองคนต้องมีใจที่ตรงกัน แล้วก็เหมือน มีอะไรที่เห็นกันในอนาคตร่วมกันแบบนี้ มันก็คือจะไปต่อในอนาคตได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ฟังไว้เป็น guideline ที่ดี พลังงานที่ดีนะคะ ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic นะคะ เขาอึดอัดไหมที่ไม่ได้คุยกับคุณนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอไพ่กองที่3นะคะ ไพ่ทารอตสื่อถึงบุคคลกองที่3นะคะว่า เขาอึดอัดไหมที่ไม่ได้คุยกับ คนกองที่3นะคะ มาแล้ว ก็อึดอัดอยู่ค่ะนะ อึดอัดอยู่แล้วก็ คิด แต่เรื่องนั้นนะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ภายในใจของเขากับคุณนะคะ เบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ มันรู้สึกว่ามันคิดแต่วนเวียนอยู่กับเรื่องนั้นเรื่องเดิมนะคะ เรื่องเดียว เรื่องของคุณนะคะ อยากเป็นอิสระ อยากเดินทางมาหาคุณ แล้วก็ อุ๊ย โห ไพ่กองนี้เดี๋ยวนะ เขารู้สึกว่ามันจบไปแล้วสำหรับคุณหรือเปล่านะคะ มันจบไปแล้ว โอ้ มันจบไปแล้วสำหรับคุณหรือเปล่านะคะ เขารู้สึกว่ามันจบไปแล้ว โอ้โห <laughs> คือแบบว่าตอนแรกไพ่ออกมานะคะ คือเป็นไพ่หน้านี้เลยที่จะออกมา แล้วพอสับไปก็เด้งออกมา มหัศจรรย์มากจริงๆ ไพ่ยิปซีนะ เขาคิดว่ามันจบไปแล้วสำหรับคุณ แต่เขาคิดว่าสำหรับเขาว่ามันยังไม่จบนะคะ มันเป็นการ อยากที่จะกลับมาชัดเจน เปลี่ยนแปลงการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ คือเป็นความรู้สึกที่อยากที่จะเดินทางมาหาคุณ อยากจะเป็นอิสระแล้วก็เดินทางมาหาคุณนะคะ อยากชัดเจนในความสัมพันธ์ อยากติดต่อสื่อสารพูดคุยอย่างมากๆเลยทีเดียว มี passion การเริ่มต้น อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ไม่อยากรอคอย ไม่อยากรอคอยอะไรแล้ว รู้สึกว่ามันน่าเบื่อ มัน มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆตอนนี้ค่ะ เหมือนกับอาจจะเป็นเรื่องราวของชีวิตเขาตอนนี้ ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยดี หรือว่ามันอาจจะดีแต่มันทำให้เขารู้สึกว่า มันไม่มี passion หรือว่าอะไรเลย มันเหมือนเดิมๆนะคะ แต่ว่าเขาเหมือนกับพอคิดได้ที่คิดถึงคุณนะคะ มันรู้สึกว่า อยากจริงจังแล้วก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณมากๆเลยนะคะ ณ ตรงนี้คือ เขาได้มีความรู้สึกว่าคิดถึงเรื่องคุณวนเวียนนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ มุ่งมั่นความชัดเจนเหมือนกับ มี passion ของการเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกของเขามันเกิดความรู้สึกใหม่ๆขึ้นมาเหมือนกับอยากที่จะจริงจังกับคุณ อยากที่จะพูดคุยกับคุณนะคะ อยากที่จะ ได้ชนะหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ยังไงเขาอยากที่จะชัดเจน เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเอง ตอนนี้รู้สึกว่าคิดมากแล้วก็คิดอยู่เรื่องเดียวภายในใจของเขานะคะ ยังมีคุณอยู่คนเดียว เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มั่นคงอาจจะธาตุดินก็ได้นะคะ มั่นคงทั้งจริงจังจริงใจ แล้วก็เรื่องหน้าที่การงานนะคะ ทุกอย่างเลยทีเดียว มีความแบบพร้อมทุกด้านนะคะ เป็นของตัวเองหมด เพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึกว่า อาจจะไม่ได้คุณมาเหมือนเดิมนะคะ อาจจะต้องเสียคุณไป อาจจะต้อง รู้สึกว่า เขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็เด็ดเดี่ยวจริงจัง เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าคุณนะจบจากเขาไปแล้ว ตัดจบจากเขาไปแล้วนะคะ ไม่อยากที่จะ สานความสัมพันธ์กับเขาอะไรไปแล้ว ยิ่งจะทำให้เขารู้สึกเพิ่มพูนพลังในการที่อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะได้หัวใจของคุณคืนมา รู้สึกว่าสูญเสียคุณไปแล้ว เขารู้สึกว่า มันเหมือนตายไปแล้ว มันเหมือนกับมันหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันรู้สึก น่าเบื่อ มันจำเจ มันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยประมาณนี้ค่ะ เหมือนอะไรอะไรมันก็ดูไม่สดใส ไม่รู้สึก ไม่มีอะไรใหม่ๆในชีวิต รู้สึกซ้ำซาก รู้สึกเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้นะคะ ในความรู้สึกของเขา มันก็เลยทำให้รู้สึก อึดอัด แล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายมากๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความคิดถึงคุณ มากๆอยู่ตรงนี้ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะ ติดต่อสื่อสารความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ถ้าคุณสามารถไปต่อกับเขาได้ คุณอาจจะไปต่อกับเขาในอีก step หนึ่งได้ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ เขาก็ได้แต่คิดแล้วก็ ปลงอยู่ตรงนี้แหละค่ะนะคะ ว่าก็ไม่รู้จะทำไงได้ แต่รู้สึกว่ามีความหวัง แล้วก็มีพลังภายในใจในอนาคตที่จะมีวันนั้นนะคะ เข้ามาเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้นะคะ เจอใครหรือว่าไม่ได้รอใครเนี่ย คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่เข้ามาหาคุณอย่างที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักอิสระแล้วก็ friendly มากๆ เป็นคนชอบเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้ แล้วก็มีความ positive มีความหนักแน่นมั่นคง แต่มีความเบื่อหน่ายเป็นของตัวเองนะคะ เหมือนกับ อยู่นิ่งๆเฉยๆก็เบื่อ บางทีก็เบื่อค่ะ ต้องออกไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้หาอะไรทำนะคะ จะมีความชัดเจนมั่นคงแล้วก็จริงจังจริงใจนะคะ ที่จะเข้ามาก็ลองคุยดูนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นไปได้ไหมในเรื่องของอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาของคนทั้งสองคนนะคะดูใจกันจริงๆว่า ไปได้ไหมไปต่อได้ไหมความคิดความอ่านนะคะไลฟ์สไตล์ต่างๆในชีวิตของคนสองคนมันสามารถเข้ากันได้หรือเปล่ามันไปต่อกันได้ไหมมันมีความขัดแย้งอะไรที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ค่ะมันก็จะหยุดความสัมพันธ์นั้นลงไปแบบที่ได้รับความเจ็บปวดทั้งสองฝ่ายหรือว่า ยังคงชอบอยู่ยังคงรักอยู่แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้อันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ตัดมันทิ้งนะคะทุกคนยังไงก็โฟกัสถึงอนาคตนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะคุณก็จะมีคนที่ ดีนะคะดีกว่าคนเดิมอย่างแน่นอนแล้วก็มันจะเป็นบทเรียนนะคะสิ่งต่างๆที่ผ่านมาให้เราได้ก้าวไปข้างหน้าต่อไปโฟกัสอนาคตต่อไปแล้วก็ ทำทุกอย่างให้มันใหม่นะคะไม่ให้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วก็จะไม่มีคนคนนั้นคนเดิมๆคนใหม่ๆหรือว่าพฤติกรรมเดิมเก่าๆกลับมานะคะจะต้องเป็นคนที่ใหม่แล้วก็ passion ที่ใหม่นะคะคนที่แบบ จริงจังกับเราจริงๆที่ใช่จริงๆในวันเวลาที่ใช่ที่จะเข้ามาหาเราในอนาคตเพราะฉะนั้นก็คิดแต่สิ่งที่ดีๆอยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ความรู้สึกดีๆให้กับทุกๆคนเสมอนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะเดี๋ยวยังไงเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ